วันนี้เรามาเที่ยวกันที่ Natural Park Resort กันค่ะทุกคน
ตอนนี้เราก็กำลังรอพิซซ่านะคะ
มาแล้วค่ะพิซซ่าของเรานี่ก็จะเป็นเมนูเล็กๆ รองท้องนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะพาทุกคนไปเดินเล่นกัน
อร่อย เราเดินไปดูข้างนอกกันดีกว่า ว้าว Natural Park Resort นะคะ คืนนี้เราพักกันที่นี่นะคะ เปลี่ยนบรรยากาศ
ทีนี้เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูโซนพลังบวกกันนะคะ คือได้ feel ธรรมชาติแบบสุดๆ ไต่ขึ้นบันไดไปเลยค่ะ แต่ต้องระวังนิดนึงนะ สำหรับเราเราว่ามันค่อนข้างสูง
เดี๋ยวเราจะเดินไปดูฝั่งโน้น สวยมาก
โอเคทุกคนตอนนี้ก็ใกล้มืดละ เดี๋ยวเรากลับที่พักเรากันเลยดีกว่า ระหว่างทางก็เดินชมวิวกันไปเรื่อยๆค่ะ ที่พักเราติดน้ำตกเลยสวยมาก
นี่นะคะทุกคนเราก็ถึงห้องพักเราแล้วนะคะ ไปเข้าไปดูข้างใน เตรียมมาสำหรับการทำคอนเทนต์เลยนะคะเนี่ย เยอะมาก นี่ก็ด้วย เพื่อคอนเทนต์ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวไปดูห้องน้ำเขาดีกว่า แล้วห้องนี้ก็จะมีห้องนั่งเล่นด้วยนะคะ อยู่ด้านในเลย นี่ ห้องนั่งเล่นเขานะคะ ก็จะแบบมีที่นอนให้อีกหนึ่ง คือน่านอนมากทุกคน
ภาพห้องก็จะรกๆนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ มาพอดีเลย ตื่นไม่ทันมีหมอกไหมคะเนี่ย
อย่าให้มันน่าน่าจะหมดหมอกแล้วมาคัน
อืมตื่นไม่ทันอ่ะ
หมอกที่ริมน้ำไม่ไม่มีแล้วค่ะตอน
เมื่อเช้ามีเหรอคะ
น่าจะมีหน่อยๆอะค่ะ
เสียดายจุง
ทุกคนเราตื่นไม่ทันหมอก นี่ก็เช้าแล้วนะคะทุกคน โอ้ยห้องนี้ตอนเช้าสวยมากค่ะ แสงมันเข้าแล้วแบบสวยเลยอะห้องนี้ก็ให้น้องกีตาร์นอนนะคะ โอ้โห นอนสบายเลย โอเคทุกคนยืดเส้นยืดสายเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปหาข้าวเช้ากินกันดีกว่า มื้อเช้าเขาก็จะมีบุฟเฟ่ให้เรานะคะ ไปค่ะ ลุย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินชมวิวแล้วก็ไปหามุมโซโล่กีตาร์กันดีกว่า เป็นไงคะทุกคนคลิปนี้เราก็พาดื่มด่ำกับธรรมชาติอย่างเต็มที่เลย เดี๋ยวรอบหน้าเราจะไปเที่ยวไหนก็ฝากทุกคนติดตามด้วยกันแล้วกันนะคะ